นี่คือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ยอมยาก น้ำท่วม
ดูได้ดู ถ่ายรูปแกแกจะอายดิ
วิดีโอ เดี๋ยวได้ลง YouTube ว่าเรือลำนี้นี่เรือพิสดาร
ลง YouTube ด้วยแกเห็นไงล่ะ ขวดน้ำ
เรือประดิษฐ์ เรือประดิษฐ์ไทย เรือนี้เป็นเรือ ไทยประดิษฐ์ ทำจากอ่างอาบน้ำ ซึ่ง ประชาชนผู้ยากไร้ ได้เอามาทำเป็น เครื่องชุบ ในการ ลำเลียงคนในครอบครัว ครับ ดูเอานะครับดูความยากเข็ญยากแค้นของพี่น้องประชาชน รัฐบาลแย่มาก เข้าไม่ทั่วถึง แย่จริง แย่มาก
อันนี้เอามอไซค์เข้าขึ้นมาได้ปะ ได้ จะเอามอไซค์ออกมาเหมือนกัน
ได้ เมื่อกี้ของว่า
แล้วเจดเอาออกมา
ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
อายป่ะ ด้านหลังเลย
เดี๋ยวไปดูในเฟซบุ๊กดูใน
ด้านหลัง
Facebook
ผิวเสียเลย
YouTube Facebook
เอาโปรแกรมจะรถดิ